จัดทำโดย นางสาวกัญญานุช ผิวสะอาด นางสาวมิรินดา รามหลิ่ง นางสาวชลดา บอกสันเทียะ นางสาวกัลยา เทยจันทึก
นิทานเรื่อง ทรงซอไม่ง้อแม่
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงชื่อมุกมิก เขาชื่นชอบกระบะซิ่งรถสไตล์เด็กแว้น แต่พ่อแม่ของมุกมิกไม่เห็นด้วยกับการที่ลูกเป็นทรงซ้อ ตกเย็นกลับบ้านมาจากโรงเรียนทุกวัน เขาจะแต่งตัวใส่กางเกงขาสั้นๆ เสื้อรัดรูป ซ้อนท้ายผู้ชายไม่ซ้ำหน้า กลับบ้านเช้ามืดประจำทุกวัน แม่บอกอะไรก็ไม่ฟัง จนกระทั่งไปติดผู้ชายไม่ยอมกลับบ้านเป็นอาทิตย์ แม่จึงเกิดความเป็นห่วง พยายามติดต่อทุกช่องทาง แต่ก็ติดต่อไม่ได้ ถามเพื่อนของมุกมิก แต่เพื่อนของมุกมิกก็ไม่รู้เรื่อง เพราะมุกมิกไม่ไปโรงเรียน มุกมิกโดดเรียนไปมั่วสุมติดยา ไปผับเปลี่ยนผู้ชายไปเรื่อย โดยไม่คิดถึงคำที่แม่สั่งสอน ต่อมามุกมิกไปเจอชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่อภิชาติ เป็นชายหนุ่มหน้าหล่อ สูงมากๆ ประมาณ 160 เซนติเมตร ผมยาวรุงรังเหมือนเณร ซิกแพคเป็นชั้นๆ สาวๆ ทุกคนที่ได้มองก็ตามติดตรึม น้องมุกมิกเห็นครั้งแรกแล้วประทับใจในการกระทำของพี่อภิชาติมาก พี่เขาเตะหมา เพื่อให้มุกมิกได้เดินผ่านทางอย่างสะดวก มุกมิกจึงตามพี่เขาไป และขอไลน์ พี่อภิชาติบอกว่า คุยทำไม ไปห้องเลยค่ะเบบี เดี๋ยวพี่พาไปขึ้นสวรรค์ชั้น 7 ดูปิกาจูด้วย เห็นแบบนั้นมุกมิกจึงตามไปที่ห้องทันที จึงตกลงปลงใจคบหากัน พี่อภิชาติเป็นคนดีมาก คอยดูแลตลอด ทำกับข้าวให้ ซักผ้าให้ ส่วนมุกมิกนอนตากพัดลมตากแอร์ไปวันๆ คบกันมา 7 วัน พี่เขาเริ่มเปลี่ยนไป หงุดหงิดง่าย ติดเกม จานไม่ล้าง งานไม่ทำ ชอบทำร้ายร่างกายมุกมิก เดินผ่านแล้วหมาเห่าก็เตะมุกมิก แต่มุกมิกชอบแบบนี้ เห็นแล้วชอบมาก มีเสน่ห์ เวลาเหงื่อไหลยิ่งชอบ หลังๆ มาเริ่มกลับบ้านช้าทุกวัน ทำให้มุกมิกเครียดมากว่าแฟนของมุกมิกเปลี่ยนไป มุกมิกได้ตัดสินใจสะกดรอยตามไป จึงเห็นว่าพี่อภิชาติไปพัวพันกับสาวคนอื่น ที่ชื่อน้องแตงโม เจอกันในเกมฟรีไฟร์ เล่นกันทุกวัน จนแอบนัดกันไปเจอที่ร้านขนมจีน คนที่พี่เขาเติมเกมให้เกือบพัน มุกมิกไม่พอใจมากที่แฟนหนุ่มตัวเองทำแบบนี้ เดินไปหยุมหัวน้องแตงโมกลางร้านขนมจีน กดลงหม้อน้ำยาป่า ใส่ปลาช่อนเยอะๆ คนในร้านตกใจมาก ร้องกรี๊ดเป็นภาษาเกาหลี มุกมิกตบหน้าหันตัวปลิว น้องแตงโมก็ไม่น้อยหน้า เตะปากเลือดออก หยุมหัวกันไปมา พี่อภิชาติรีบมาห้าม แต่ช่วยอะไรไม่ได้ จึงโดนลูกหลง โดนเสยคางกับใส่ศอก ล้มกลางอากาศ พอตั้งตัวได้ พี่เขาตะโกนว่า ไม่ชอบให้ทั้งสองคนทะเลาะกัน พี่รักทั้งสองคนเท่ากัน และพี่มีคนที่สามอีกคือน้องเบล เป็นแม่ค้าสุดแซ่บของร้านขนมจีนแห่งนี้ วันนี้ตั้งใจจะพาน้องเบลมาเปิดตัวให้น้องแตงโมรู้ มุกมิกเสียใจมาก คิดว่ามีแค่สองคน แต่ที่จริงแล้วมีถึงสามคน แบบนี้มุกมิกไม่ยอมนะคะ เราเลิกกันเถอะ มุกมิกกลับบ้านไปขนเสื้อผ้าให้กิ๊กอีกคนพากลับบ้านไปหาแม่ พอมาถึงบ้านแม่ก็เป็นห่วงมุกมิกมาก ไม่ว่าหรือด่าอะไร กอดลูกและบอกคิดถึงลูกสุดหัวใจ แต่นางป้าข้างบ้านชื่อโอลีฟมาแซะ เนี่ย นางมุก แกไปแรดเป็นอาทิตย์เพิ่งกลับบ้านมาได้ จำทางกลับบ้านได้แล้วเหรอจ๊ะ แม่มุกมิกโกรธมากจึงกระโดดต่อยท้องป้าข้างบ้าน แล้วบอกกับลูกว่าไปเถอะมุกมิก ลูกเข้าบ้าน มุกมิกตกใจกับสิ่งที่แม่ทำมาก แม่เห็นสีหน้ามุกมิกกลัว เลยพูดกับมุกมิกว่าไม่ต้องกลัวลูก กว่าแม่จะหยุดแม่เคยสุดมาก่อน สรุปว่าแม่ก็เคยเป็นสก๊อยเก่า แต่ต้องแอ๊บเป็นคนดี เพราะพ่อเป็นลูกกำนันที่มีเงิน มีหน้ามีตาในสังคม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ดูวัวให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ ให้รู้จักพิจารณาผู้หญิงที่จะเลือกเป็นคู่ครอง โดยดูจากนิสัย ใจคอ และความประพฤติของมารดา ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อ รักสาวทรงซอแม่น้องโอนิว